นายอรรถกร ศิริรัฐยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยถึงกรณีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดได้รับความเดือดร้อนจากราคาผลผลิตที่ตกต่ำว่าได้มีการหารือกับนายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แล้วซึ่งจากนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการคลังจะร่วมกันแก้ปัญหาเพื่อหาแนวทางบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรให้เกิดเป็นรูปธรรมโดยเฉพาะการหาแนวทางระบายสินค้าของเกษตรกรพร้อมย้ำว่ารัฐบาลมีความเข้าใจถึงความเดือดร้อนของเกษตรกรและร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ปัญหาดังกล่าว
มีโอกาสได้คุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านก็บอกท่านรับเรื่องมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวคงจะไปช่วยเหลือหารือกันต่อไปนะครับผมว่าเรื่องข้าวโพดเนี่ยมันไม่ใช่กระทรวงพาณิชย์อย่างเดียวมันขึ้นอยู่กับหลายกระทรวงด้วยนะครับแต่ว่าผมยืนยันว่ารัฐบาลเข้าใจนะครับแล้วก็เชื่อว่าจะต้องหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไป
ด้านนางสาวยานีศรีมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่าขณะนี้ผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเกษตรกรในหลายพื้นที่เริ่มทยอยออกสู่ตลาดแต่ยังพบว่าโรงงานอาหารสัตว์บางแห่งชะลอการรับซื้อหรือจำกัดคิวรับซื้อส่งผลให้ราคาข้าวโพดปรับลดลงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จึงสั่งการให้กรมการค้าภายในเข้มงวดกำกับดูแลโรงงานอาหารสัตว์ทุกแห่งเพื่อให้การรับซื้อผลผลิตของเกษตรกรเป็นไปตามข้อตกลงร่วมกับสมาคมการค้าพืชไร่ในจังหวัดเพชรบูรณ์และนครสวรรค์โดยโรงงานอาหารสัตว์ที่จะนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศต้องรับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ภายในประเทศก่อนโดยราคากำหนดตามมติคณะกรรมการนโยบายข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2568 ที่ 9.80 บาทต่อกิโลกรัมซึ่งการรับซื้อในราคานี้ถือเป็นเงื่อนไขสำคัญที่โรงงานจะสามารถใช้เอกสารยืนยันในการขออนุญาตนำเข้าข้าวโพดภายใต้โควต้า WTO หรือข้าวสาลีได้นอกจากนี้ยังขอให้โรงงานอาหารสัตว์ทุกแห่งเร่งเปิดรับซื้อผลผลิตภายในประเทศโดยเร็วที่สุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรเชื่อว่าจะช่วยให้เกษตรกรในพื้นที่เพชรบูรณ์นครสวรรค์และจังหวัดข้างเคียงสามารถขายข้าวโพดสดที่ความชื้น30%ได้ในราคากิโลกรัมละ 7.05 บาทซึ่งถือเป็นราคาที่เกษตรกรสามารถอยู่ได้นิตยา คุณสิม รายงาน